เจดีย์เก่าถล่มอยู่หั่น อันนี้เป็นดินที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยธรรมชาติ สวัสดีครับผม วิถีบ้านนา นาทมชาแนล มื้อนี้พามาชมป่าครับผม ชมป่าหน่อไม้ หน่อไม้มันขึ้นเหี่ยวหมดแล้ว โอ้โห อือคือ เห็ดอิหยังเนาะนี่พี่น้อง กินได้บ่เนี่ย เห็ดอิหยังล่ะ ดอกงามขนาด โอ้ จักแม่นเห็ดหยังนะ เห็ดหยังบ่จัก อิหยังแดงๆ อิหยังเลยพี่น้อง ต้นหยังบ่จักเลย มันคล้ายๆ เห็ดนี่แหละ เบิ่งน่ะ มีแต่เห็ด เห็ดขี้ควายบ่ แม่นเห็ดหยัง ใหญ่ขนาดเพิ่น นี่ดอกเก่ามัน มันออกใหม่ ใส่เห็ดขี้ควายเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ หลายขนาด เอ้ย พุ้นน่ะ เห็ดเนี่ย เต็มเลย เห็ดขี้ควายน่ะ มันอยู่คอกควาย คอกควาย นั่นคอกควาย เกิดเต็มเนี่ย มันหยังเลย ขอเกาะน้ำไม้เขาเจ้า หักคอรอ ท่านนี่ก็เห็ด นี่ เขาเจ้ามาเกาะน้ำไม้ เกี่ยวจนหักเนาะ จะไม่ดึงแห้งเถอะ เกี่ยวหักคอรอเลย ลมขนาดเดียวเนี่ย เดี๋ยว ย่างเข้าไปลองเบิ่ง มันแข็งแล้ว โอ้โถ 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 โถ คือลมแต่ฮะนี่ โอ้โถ ลมขนาดนี้เนาะโอ้ย อีโค้ย แห้งย่างไปหนาแห้งลมไปหนา ไปบ่ไป โอ้ย ไปทางไหน เอ้ย ลมเบิ่งบ่เป็น แต่เห็ด เพิ่นน่ะ อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังเห็ดหยังนี่เห็ดตะปู เพิ่นน่ะ เห็ดขี้ควาย โอ้คักขนาดนะ เห็ดกินบ่ได้เนาะ รุ่นเนี่ยไปปอกแกง แซ่บๆ เนี่ย อันแหนงมันไปแกงนี่ นอนว่าแซ่บเป็นไดดอก แต่แหนงเขาเจ้าหาก็เบิดแล้ว ขึ้นแหนงหมด ไปทางไหนล่ะพี่น้อง ที่สิไปได้บัดนี่ แต่แหนงหน่อไม้ โอ้เห็ดหยังอันนี้ เห็ดหยังน้อนี่เนาะ เสื้อเห็ดพุ่นน่ะ ขาวโอกโลกเลย เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนี่มันอยู่ในขอกควาย แต่ขอกควายเหรอพี่น้อง เห็ดก็จะกินได้บ่ได้ อ้าวมีหอดแว่นตา แว่นตาไผน้อเหียนี่ แว่นตาไผบ่เหีย โอ้เป็นจนสายตา ใส่เข้าไปวินหักอวกเลยนี่ ห้อยไว้นี่ นั่น หม่องเขาเจ้ามาขอเลขตัวนี้ โอ้ พาเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าขอเลข น้ำส้มน้ำแดง โอ้ เจ้ามาขอเลขที่นี่ น้ำส้มน้ำแดงเต็มเลย นี่หม่องหนึ่ง เจ้าขอเลข ไม้ถาก ไม้ถากขอเลข จักได้บ่ได้บ่จัก เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่นะ ให้เขาเจ้ามาถากขอเลข นี่นะ นี่พวงมาลัยก็มี จุดธูป น้ำแดง เจ้ามาขอเลขขอหวยขอเบอร์ เราหาเห็ดก็บ่มี ไม่เคียง เขาเจ้าเคียงหยัง เคียงหาเห็ดบ่ ให้เขาเจ้าเคียหาเห็ด มันหยังออก นี่นะ เจ้าว่าเห็ดออกก็เลยมาเลาะเบิ่ง จักแม่นเห็ดหยังดอกออก โอ้ ต้นเกล็ดลิ้นพี่น้อง ต้นเกล็ดลิ้น เป็นไม้ลาย นี่นะ เป็นไม้ลาย เออ มันก็บ่ยังแล้ว เป็นไม้ลายปานนี้ จักเห็ดหยังแล้ว บ่เห็นสน เออ เป็นไม้ลายเลย บ่ได้หยัง มาเลาะเล่นซื่อๆ เลาะชมป่าซื่อ เห็ดก็บ่มี เจ้ากวาดซะจนเกลี้ยง โพนนี่คือเจดีย์เนาะ พี่น้อง พี่น้องว่าคือเจดีย์วะ เนี่ย ยอดแหลมๆ มันไกลๆ เป็นคล้ายๆ เจดีย์เลย พาเบิ่งอ้อมๆ เนาะ เบิ่งอ้อมๆ เป็นแบบเจดีย์ เป็นสถูปนั่นแหละ เพิ่นนะ เกิดเองโดยธรรมชาติ แต่ว่ากับสถานที่แห่งนี้เป็นวัดร้าง วัดเก่าแก่มาแต่ก่อนๆพุ่นแหละในอดีต เพราะว่าเคยเห็น อิฐเคยเห็นกำแพงที่มันล่มอยู่ ก็อยู่ห่างจากนี้ไปบ่ไกล เป็นบริเวณอาณาวัดเบิดนั่นแหละครับ อยู่ฝั่งทางนั้น ฝั่งทางนั้นครับห่างจากนี้ไปประมาณ100 เมตรนะครับมันเป็น เจดีย์เก่าถล่มอยู่หั่น อันนี้เป็นดิน ที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยธรรมศาสตร์ หรือว่ามีความเห็นแบบใดครับผม ไปละ กลับออกจากป่าแล้วครับผม กลับบ้านแล้ว ก็ไปชมบรรยากาศซื่อๆดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง วิถีบ้านนานาทมชาแนลนี่เด้อครับเด้อ เก็บผักกะเม็กก่อนพี่น้อง เก็บผักกะเม็กไปกิน กับป่นก่อน กะเม็กอ่อนๆอยู่ โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อ่อนปานใดแล้วเนี่ย แก่แล้วพุ่นน่ะ แก่แล้ว นี่ครับแก้วปน ไปแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่